หล่อไหมครับ น้องคิด ลูกชายรถเมล์ใส่ชุดยูกาตะเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรก หล่อวันหล่อคืนจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องคิด ลูกชายสุดที่รักของนักแสดงสาวและพิธีกรดัง รถเมล์คะนึงนิจ ยิ่งภาพล่าสุดใน IG ของคุณแม่รถเมล์ที่พาลูกชายบินไปเที่ยวต่างประเทศเป็นครั้งแรกในชีวิต ซึ่งทริปนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น หลังแลนดิ้งถึงปุ๊บ หนุ่มน้อยของเรานั้นก็ดูแฮปปี้ เอนจอย ตื่นตาตื่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบกาย แต่ที่ทำให้พี่ๆแฟนคลับนั้นตกหลุมรักขึ้นมาไม่ไหว นั่นก็เป็นภาพของน้องคิดในชุดยูกาตะ ฉายแววความหล่อออกมาแต่ไกลเลยล่ะค่ะ ลูกชายของคุณแม่รถเมล์เนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ